ใส่ชุดขาวกูผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว
นี่ ชื่อขาว ไม่ใจเราขาวสะอาดไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหมืดกว่าชุดอีกกู
โอ้กูจะบ้า เฮ้ย
นี่ไงเขาอัดอยู่
เฮ้ยเธอมันเหมือนละครเวทีเกินอ่ะเฮ้ย
จะโชว์หุ่นก็ไม่บอก เพิ่งปั๊มมา
ลดน้ำหนักมา
นี่
อ่าโอเคเราเอาบอกชื่อนามสกุลเหรอครับ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
อ่ะไป ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ประตูกาลเวลาเนี่ยเขาก็จะมีพิธีหรือว่าเอ่อพิธีกรรมของของที่นี่นะฮะก็คือการเขาบอกว่าตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ย
สิ่งที่ควรทำอืม
เป็นอดีต
อืม
พอก้าวผ่านไปปั๊บเนี่ยผ่านประตูไปปั๊บจะเป็นอนาคตละ
อืม
กุศโลบายก็คือพอก้าวผ่านปั๊บ เราจะมุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปสู่อนาคตที่ดีแต่ก่อนไปเนี่ยเราจะมีคำอธิษฐาน
อือฮึ โอเค
เป็นสวดนะโมตั้งใจอธิษฐานดังนี้อ่ะก็ขอให้พวกเราทั้งสามคนนะครับ
ตั้งจิต
ตั้งจิตเริ่มปีใหม่ด้วย สมาธิสติและปัญญา และมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม
โอเค
เอาละครับ
เราต้องพูดชื่อด้วยใช่ไหมพูดชื่ออายุ
ครับผม
เบาๆในใจใช่ปะ
นี่นี่ รอรอพี่เฟยแป๊บหนึ่ง
คนลุกนะเมื่อกี้
นี่นี่อันนี้อันนี้นะฮะอันนี้คือ
ครับพระอาทิตย์
คือคือพระอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์สองฝั่งเมื่อกี้เมื่อกี้เฟยบอกว่าอะไรนะ
ดวงจันทร์ เอ่อข้างขึ้นข้างแรมครับ
แล้วเราเป๊ะมากทางคือพอพอเฟยบอกข้างขึ้นข้างหลังนี่คือเป็นอย่างที่ที่ความหมายเลย
คอม อืม
ส่วนมากของ พุทธศาสนาจะเป็นสมมติว่าถ้าเป็นประตูโบสถ์นะเป็นฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นนรก
อืม
ฝั่งหนึ่งเป็นสวรรค์อ่า
สวรรค์อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
หรือไม่ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบเหมือนท้าวเวสสุวรรณสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนไทย
ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นี่อย่างอย่างลิ่มอันนี้นี่อย่าไปดึง
ทำไม
ดึงปั๊บถล่มทั้งอันเลย
มึงก็ไม่อยากไปจับสิ
อย่าไปจับสิ
อ่าโอเคเมื่อกี้ตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีนะครับติด
ที่ไม่ดี
ครับผม
อยู่ที่ประตูนี้นะครับเดินผ่าน
ครับ
โอเคแต่ว่าอย่างคำนี่คำเหมือนสมาทานศีลอะไรนี่เขาก็แปลกๆเออเขาเรียกว่าไม่เหมือนที่อื่นกันนะเพราะเนี่ยเพื่อที่ให้ข้าพเจ้ามีโอกาสเจอเขาบอกว่าเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เอ่อ ระงับกรรมอย่างเงี้ยไอ้คำว่าระงับกรรมปกติไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแบบใช่แบบระงับกรรมไปก่อนคือพวกเรามีกรรมติดตัวการเกิดเป็นมนุษย์มีกรรมติดตัวเด้อ
หรือเรามาเจอกันอาจจะเป็นกรรมของกันและกันที่เรามาเจอกันบางทีเราก็ไม่ควรจะ
กรรมกรรมนี่มีหมายความทั้งได้ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีไง
แล้วเรากรรมดีไหม
กรรมดีสิกรรมดีเพราะวันนี้หนูทำให้พี่แบบหน้าแดง
ที่กามกี้ดีกว่ากามตด
เฮ้ยใช่เฮ้ยอะไรนะ
ครับ
เข้าวัดเนาะทุกคนวัดเราตั้งจิตแล้วโอเคขอให้มีแต่สิ่งดีนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้
อะไรของมันวะ
มีแฟน
อุ้ยแล้วตอนแรกบอกไม่อยากมี
เผื่อไง
สรุปมึงเดินเข้ามาแฟนติดอยู่นี่
<laughs> อยู่ในนู้นที่
เดินรอบประตูอีกอดีตไปทางซ้ายมือ
เฮ้ย
อ้าว
ห้ามหันมามองหลังเด็ดขาด
อุ้ยมัน คุณผู้ชมคุณอุ้ย
กูหันไปมองแล้วเมื่อกี้
เออทำไงอะ ถ้าอ่านไม่มองแล้วเดินเข้าไปใหม่ได้ไหม
อ่านไม่จบ
ซ้ายมือไปไปไปซ้ายมือ ไม่รู้ไม่เป็นไรเขาไม่ว่า
อ่านไม่จบ
เดินแล้วก็เดิน เดินเข้าแล้วก็ไปกราบพระพุทธรูปตรงกลางนี้
เดินลอดประตูอดีตไปทางซ้ายมือเดินไปกราบพระพุทธรูป
ด้านใน
จำลองที่อุโบสถปกโพด้านใน
อ๋อดอกไม้กระทูบอยู่ด้านขวานะจ๊ะ
นี่ครับ
สามดอก
ต่อไปเป็นทำอะไรต่อ เดินออก ใช่ไหม
เดินไปกราบกราบเสร็จเดินไปตัวประตูอนาคตยืนอธิษฐานขอให้การงานการเงินอื่นๆที่ต้องการในอนาคต
กลับเสร็จแล้ว ห้ามหันหลังมาเด็ดขาด
ห้ามหันมามองหลังเด็ดขาด
แล้วก็ไปรอห้าแปดเหลี่ยม
รอพี่ปั้น
มันวืดนะมันเหมือนแบบ ลมอะลมตีตีเข้ามาอย่างเงี้ยพอเข้าไปในตรงที่เขาบอกว่าให้เข้าไปตรงที่มันเป็นซุ้มประตูที่มันมีอุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยอยู่เลยอะ ที่ซุ้มประตูที่มันเป็นเอ่อเป็นพระจันทร์ไปอะไรอะ เออขนลุกมากเลยอะแบบเข้าไปปุ๊บขนลุกแบบขนลุกแบบขนลุกมากๆรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ดีๆแบบ ลุกเทวาลุกเทวีหรืออะไรก็ตามแบบอยู่ในวัดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเจอประตูแห่งกาลเวลาก็เห็นความเก่าแก่แล้วล่ะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยรากไม้เนี่ย พันซุ้มประตูวัดอันนี้เป็นรูปพระอาทิตย์แล้วก็เป็นรูปพระจันทร์ ข้างขึ้นข้างแรมซึ่งทำไมประตูแห่งกาลเวลาถึงคนคนสร้างประตูเนี่ยแล้วทำศิลปะแบบนี้ เขาคิดอะไรอยู่เขาเขาคิดยังไงก็น่าน่าสนใจแล้วก็มี มีเขาเรียกว่ามีเรื่องเล่าที่มันออกพอเดินเข้าไปปั๊บเป็นอนาคตพอออกมาเป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันมีอะไรที่มันแบบเออน่าติดตามน่าสนใจเป็นสตอรี่ที่ดีอะ ตรงนี้เหรอที่บอกว่าต้นโพ
Elephant
ขึ้นมาเป็นช้าง
เหมือนตึกช้าง
ใช่ อืมอืมอืมอ่าใช่เหมือนนะ
เหมือนนะเหมือน
ตึกช้างตึกช้างเอ้ยเหมือนเหมือน อ่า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 
เออเก๋อะต้องมองไกลๆเนาะ
มีเท้าสี่เท้าเลย แล้วก็เป็นก้น โหมันต้องเก่ามากแหละ
ช้างสามเสียนเหรอ
เออ feel นั้นอะ
โอ้ใช่ใช่
แต่การได้มายืนดูอะไรแบบเนี้ย
ช้างสามเสียนเหรอ
การได้มายืนดูอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นแบบจินตนาการเหมือนกันเนาะเราสามารถจินตนาการได้เรื่อยๆเลยอะ
มันเป็นอะไรอีก
ก็ มีหลายอย่างแมมมอสก็ได้
อืมก็ช้าง
ช้างเหมือนกัน หรือเป็นช้าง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 
ไม่เดี๋ยวเขาบอกช้างว่ามันเหมือนมีงาไง
น้องคือไม่ได้เล่น
เล่นอีกแล้ว อุ้ย นนท์หลายที่แล้วนะ
ไม่ได้เล่นคือเราแค่อยากจะให้มันมีความสุขไงพี่
นอยละ
นนท์
ทำไมมาวัดจะต้องเงียบปิดวาจาไม่ห้ามพูดอะไรเลยเหรอ
ปิดไม่ปิดได้แต่อย่าไปล้อเขาที
ไม่เคยล้ออะไรเลย
นนท์
ไม่ล้อเออล้ออะ เอาซะไป ให้มันจบไปซะฉันล้อฉันชอบล้อฉันไม่มีกาลเทศะ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮ่าหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด